เศษอาหารมีทุกวัน มีถังหมักไว้ชีวิตดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า วันนี้ขอนำเสนอถังหมักเศษอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารประเภทไหน ก็สามารถย่อยสลายได้เป็นอย่างดี และอีกอย่างเป็นถังหมักที่รักโลกมากๆด้วย ไม่ส่งกลิ่นรบกวนเพื่อนบ้าน ไม่มีแมลงวัน และยังสามารถย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดี ถังหมักรักโลกนี้ก็คือถังที่เราเอาไว้ใช้หมักเศษอาหารในครัวเรือนที่เรารับประทานไม่หมด ที่สามารถย่อยสลายได้มาหมักในถังนี้ เพื่อให้เกิดเป็นปุ๋ยใช้ประโยชน์สำหรับปลูกพืชต่อไป ซึ่งถังหมักนี้ก็ทำได้ไม่ยากเลย เราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลย สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีสว่านเอาไว้เจาะรูถัง ถังน้ำสามใบ ขนาดเบอร์สิบหก สองใบ และเบอร์สิบห้า หนึ่งใบ มีดและเชือกไว้ผูกถัง สำหรับวิธีการทำก็ทำได้ไม่ยากเลย อย่างแรกเลยก็คือให้เราใช้ถังใบใหญ่เบอร์สิบหกมาเจาะรูด้วยสว่านที่ตัวก้นถัง จะเจาะกี่รูก็ได้ เจาะก้นถังเสร็จให้เจาะข้างๆของถังด้วย การทำแบบนี้เพื่อให้น้ำซึมผ่านได้ง่าย ในส่วนของถังใบที่สอง ถังเบอร์สิบห้า ถังนี้จะทำเป็นไส้ใน คือให้ตัดในส่วนของก้นถังออก ส่วนสำคัญของถังใบที่สอง ส่วนที่เป็นไส้ใน ให้เราตัดในส่วนของหูถังออกด้วย จากนั้นให้เราใช้สว่านในการเจาะรูตามขอบ เจาะรูเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศ อากาศจะถ่ายเทได้ดีถ้ามีรูมากๆ และเพื่อไม่ให้มีกลิ่น ในส่วนของถังใบที่สาม ให้ทำการเจาะในส่วนของก้นถังออกด้วย หลังจากนั้นเราก็เอามาประกอบแล้วใช้เชือกหรือลวดมาผูกไว้ให้ติดกัน หลังจากนั้นก็เอาไปฝังลงดินพร้อมใช้งาน เวลาเราเอาเศษอาหารมาใส่ ถ้ามีน้ำ น้ำก็จะซึมผ่านรูด้านข้างที่เราเจาะ ซึมออกมาแล้วย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในธรรมชาติ และยังสามารถย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยได้อีกด้วย เพียงเท่านี้เราก็ช่วยโลกได้แล้ว และยังเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้อีกด้วย